เรื่องราวในตำนานของปีศาจจิ้งจอกเก้าหางฉบับประเทศญี่ปุ่นที่ก็ว่ากันว่านะ มันก็คือแหล่งกบดานสุดท้ายของปีศาจร้ายนี้ หลังจากที่มันก็ได้ไปสร้างวีรกรรมอำพรางจนป่วนกันไปทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศจีนหรือว่าประเทศอินเดีย โดยที่นางปีศาจตนนี้ได้ทำการลักลอบเข้าเมืองโดยไม่ผ่านตม.มาในช่วงยุคสมัยเฮอัน ซึ่งก็ตรงกับรัชสมัยของจักรพรรดิโทบะ ที่ปีศาจจิ้งจอกก็ได้จำแลงแปลงกายมาเป็นผู้สาวแสนสวย ตามสไตล์ถนัดของชีนางเหมือนเดิมนั่นแหละ โดยในครั้งนี้ก็ได้ใช้ชื่อว่าทามาโมะ โนะมาเอะนั่นเองแหละครับ ซึ่งมันก็แน่นอนว่าความงามอันหาที่ติมิได้ของมันนั้น ก็ไปเตะตาต้องพระทัยขององค์จักรพรรดิโทบะเขาอย่างจังเบอร์เลย จนพระองค์จักรพรรดิเนี่ยนะ ก็อดรนทนไม่ไหวละ ต้องรีบพาตัวนางผู้เลอโฉมเข้ามาทำการพักพิงยังวังหลวงในทันที และก็ยังได้แต่งตั้งให้เป็นถึง พระสนมเอกเอาไว้เคียงข้างพระวรกายอีกด้วยละ ซึ่งก็ว่ากันว่านางปีศาจจิ้งจอกในคราบของ ทามาโมะโนะมาเอะนั้น หล่อนก็ได้มีความสะโอดสะโองงดงามสวดทรงองค์เอวเนี่ย อย่าให้เสร็จกันเลยล่ะ แบบว่าสวยมาก สวยเสียจนไม่น่าที่จะเป็นคนน่ะนะ เพื่อนๆก็ลองจินตนาการเอาเองนะครับว่ามันจะสวยสักขนาดไหน นี่แน่ แล้วตอนที่จินตนาการอยู่น่ะ ก็อย่าเพิ่งหันไปมองหน้าแฟนตัวเองเขาล่ะ ประเดี๋ยวนางจะมีเคืองงานงอกอีก นอกจากความสวยที่แทบจะไม่กล้ากินแล้ว เนื้อตัวของนางเนี่ยนะ มันก็ยังมีกลิ่นอันหอมหวนรันจวนจิต ที่ฟุ้งกระจรกระจายไปทั่วๆ ราวกับว่ามีกลีบของดอกซากุระลอยละล่องอยู่รอบๆตัวอย่างนั้นแหละ ซึ่งนี่มันก็คือมนต์คาถาที่ทำให้องค์จักรพรรดิโทบะนั้น เกิดความลุ่มหลงในตัวของนางจนไม่เป็นอันว่าราชกิจราชการบ้านเมืองอะไรทั้งนั้นแหละ กราบทูลฝ่าบาทองค์จักรพรรดิพะยะค่ะ ได้เวลาออกว่าราชการแล้วพะยะค่ะ เชิญเสด็จเถอะ เออ ข้ารู้แล้ว แต่ข้าเนี่ยนะรู้สึกไม่สบายนะ <coughs> พวกเจ้าก็ว่าว่ากันไปเองเหอะไปไปไปชิวชิวข้าจะนอนกับเมียข้าละ มามาดาริง เรามาเกาหลังให้กันดีกว่านะ ก็นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ร่างกายขององค์จักรพรรดิเนี่ยถึงกับทรุดและโทรมลงโทรมลงเรื่อยๆราวกับว่าถูกสูบเอาพลังชีวิตพลังวิญญาณออกไปจากร่างทุกทีทุกทีงั้นแหละ ซึ่งไอ้ความผิดปกตินี้มันก็ได้ทำให้เหล่านักพรต จอมขมังเวทจากหอ องค์เมียวจินั้นต้องเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุของอาการไม่สนโลกของจักรพรรดิโทบะทันทีเลย และในที่สุดพวกเขาก็พบว่ามันมีกลิ่นอายของปีศาจที่มันก็ได้เข้าครอบงำปกคลุมจนทั่ววังหลวงเลย เหล่านักพรตจึงได้ใช้เข็มทิศจับวิญญาณเพื่อควานหาตัวปีศาจสิครับ ทีนี้ก็โป๊ะเชะเลย เมื่อเจ้าเข็มนั้นมันดันชี้ไปที่พระนางสนมเอกตรงแนวเลย พวกนักพรตก็เลยกรูกันเข้าไปหมายจะจับตัวปีศาจให้ได้สิครับ แต่ถ้าว่านางปีศาจจิ้งจอก ทามาโมะโนะมาเอะนั้นก็ไวทายาทรีบเผยร่างที่แท้จริงของมันออกมาทันควันเลยละ ที่ก็คือ ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางตัวโคตรใหญ่บักเป้งสุดๆนะ ก่อนที่มันจะทำการหลบหนีออกจากวงล้อมไปได้ หลังจากนั้นการติดตามไล่ล่าโดยเหล่าทหารหลวงและพวกนักพรตก็ได้เริ่มขึ้น และก็ได้ตามกันไปจนถึงยังที่ราบสูงนาสุ ทั้งสองฝ่ายก็ได้เผชิญหน้ากัน เลยเกิดการต่อสู้กัน ชงเชงชงเชงหมัวสัวชุลมุนชุลเกกันอยู่ครู่ใหญ่ๆ จนในที่สุดแล้วนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางก็มีอันต้องสิ้นฤทธิ์ก็แง่ละสิโดนรุมเป็นร้อยๆสักขนาดนั้นใครจะไปสู้ไหวเนาะ นางปีศาจเนี่ยก็ได้กลายสภาพไปเป็นก้อนหินที่มีชื่อว่า เซตโชเซกิ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็หมายถึงศิลาสังหารนั่นเองแหละครับ และที่บริเวณก้อนหินนี้ก็ได้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันไปนั่นแหละนะ นายท่าน